เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมก็จะมา ทำภารกิจ ส่วยข้าวนะทุกท่านส่วยข้าว หรือสายข้าวนั่นเอง อู้ จะไปทำความ กินข้าวเข้า สร้างความไหลลื่น สร้างความไหลลื่นให้กับถาด ถาดสายข้าว นะทุกท่าน เห็นมุมสูงๆไหม มา รักเธอเสมอไป อึ๊บ ไอ้ฮ่า อืม อืมฮ้อนๆเลย เอฟ ซี สวัสดี สวัสดีครับ เอฟ ซี ด้วย
ครับ
ขี้มูกเหรอ ไอ้กระติกน้ำอยู่ไหนล่ะนี่ไง ใส่กระติกครับ
เทน้ำออกเหรอ
ครับผม
ข้าวสิบบาท
ฮะ
ขอข้าวสิบบาท
ข้าวสิบบาท ก็เอาน้อยแท้
อุ้ยแม่ ถ้าเทหนู ถ้าเทน้ำหนูโคตรเท่เลย
โอ้โหถ้าเทน้ำที่ไหนไหนเทแบบไหน
เนี่ย
ไหนให้ เอฟ ซี ดูดิ
เออ
โอ้โหเทแบบนั้นเหรอจับมือเดียวเลยเอาแบบไหนอ่ะ
เอาไหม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  อ่ะหนึ่งสอง
อือเท่เกิน
นี่
จนพี่ต้องออกมาดูจากห้องน้ำไม่เคยเลย
ค่ะนม
อ๋อ
นมกับมะพร้าว
อ๋อ
จะเอาข้าวสิบบาทไม่ไหวละ ลองท้องก่อน
นมกันนะสวัสดีกับน้ำตาลเอ้ยสวัสดีกับน้ำตาลสวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวไป
อืมใส่กระติกเอาน้ำแข็งใส่กระติก ปิดฝาไว้ครับพี่ เอามาไว้ตั้งไว้นี่เดี๋ยวพ่อยกน้ำใส่ให้ ตั้งไว้ตรงนั้น อืมไอจังเลยลูกเพี้ย อือหือ ตัวใหญ่
กูปะ
ฮอนฮอน กินเหรอ อู้ ฮอน <laughs> เอาเลย
พี่พาอาบน้ำ
พี่อาบน้ำมา อืม อืม เออ อะไรอะไรอะไร เอามากระติก น้ำแข็งเขาสีใส่น้ำให้ เมื่อกี้ เก็บบ้านเก็บช่องอย่างดี เอฟ ซี ลมมาแบบโอ้โหกระนำ สุดท้าย เงียบ <laughs> โอ้ อะไรก็ไม่รู้ หลอกเรา หลอกให้เรารอ ไป ไปกำลังติดเห็ดกับเขา มันกินอะไร มะพร้าวกับ นมข้น
<laughs>
โอ้ย กินนมข้นกินมะพร้าว
มาก อยู่หน้าร้านมันไม่มีถ้วย <laughs> พอดีเห็นมะพร้าว เอามะพร้าวเป็นถ้วย
อืม
<laughs> ลองท้องก่อน
หิว
พลังงานออกเยอะกันหน้าร้าน
หิว
หิว
ไม่ไปหาอะไรทำ หุงข้าววันสั้นพี่น้อง อืม โอ้ยดู ฝนฟ้า หลอกให้เราหลอกให้เรารอ ดูผ้าม่าน เก็บซะอย่างดี สุดท้ายมิดสิริ <laughs> หลอกเราไปได้นะ เอฟ ซี แต่ก็ไม่เป็นไรเอาลงไว้ก็ดีเดี๋ยวถ้ามาแล้วเดี๋ยวจะ ไม่ทัน เป็นซะอย่างนี้แหละพอวันไหนเราพร้อมนะ เนาะพอไม่พร้อมนี่สาดเต็มเลย
ไม่มา <laughs> บอก ทำตัวปกติไม่เก็บไม่อะไร
อืม
มาเลยลงมาเลย ได้แล้วอย่า
ทำแบบ
<laughs> ใส่
พอเราแบบเฉยๆใช่ไหม เมื่อกี้ทั้งวิ่งเก็บพุงเก็บผ้าสารพัดสารเพ อืม เพราะมันตกไปรอบแรกแล้วไงเราคิดว่ารอบสองมันต้องมาเนี่ย สุดท้ายโอ้มาเปาะแปะเปาะแปะ นี่ครับส่วนวิกกี้หลังจากเสร็จภารกิจ นึ่งข้าวนึ่งน้ำในบ้านแล้วเดี๋ยวผมก็จะนะออกไปข้างนอก อู้กระจกรถงัด อืมไม่ติดแล้วต้องสตาร์ทแล้วงานนี้ โอเคฮะเดี๋ยวจะเดินทางไปแล้วครับ